I've been zoning, I've been zoning.
และสวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nat Ultimate Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวสกิลตัวละครของโกเทสึนั่นเองนะครับผม ก็มาเริ่มกันด้วยสกิลที่ 1 เลยนะครับผมโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหาย 120% นะครับผมทำให้ติดสถานะบาดเจ็บนะครับผม โดน damage เพิ่มเติม 100% นะครับ สกิลต่อมานะครับผมสร้าง damage 180% แก่เป้าหมายทุกตัวในสนามนะครับ โกเทสึจะได้ฟื้นฟู HP 20% นะครับผม สกิล passive 2 ดาวของโคเทสึนะครับ ก็จะทำการลด damage ของตัวเองนะครับเมื่อโดนโจมตีแบบไม่ติด critical นะครับผมจะโดน damage ลดลง 30% นะครับ แล้วก็จะทำให้ 2 turn แรกนะครับเพื่อนในทีมจะได้รับการฟื้นฟูเพิ่ม 70% นะครับก็คือจะฮิวแรงขึ้น 70% นั่นเองนะครับผม ก็โกเทสึนะครับจะเหมาะกับทีมสะท้อนมากกว่านะครับกับทีม damage เนาะเพราะว่ามีสกิลที่ heal ตัวเองได้ครับแล้วก็โดน damage น้อยลงสามารถทำให้เพื่อนเนี่ย heal แรงเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับก็เป็นตัวที่เหมาะกับพวก ทีมโบลอสทีมราชาทะเลลึกนะครับถ้าเกิดเข้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าเล่นมากนะครับสำหรับทีมสะท้อนเนาะแล้วก็ใครที่มีโบลอสเนี่ยสามารถนำไป combo ด้วยได้นะครับเพราะมันก็สามารถฮิวเลือดตัวเองได้แล้วก็ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการฮิวเลือดของเพื่อนได้นะครับก็คือแค่2 turn นะหลัง2 turn ไปเอฟเฟกต์นี้ก็จะหายไปนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่เล่นทีมสาย damage นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้แทนตัวพวกดาร์กชายได้นะครับผมเพราะว่าการตีธรรมดาของเขาเนี่ยสามารถทำให้ติดสถานะรับ damage เพิ่มได้นะครับผมก็มันเป็นการตีธรรมดาและโดน damage เพิ่มนะครับไม่เหมือนตัวของดาร์กชายเนาะที่ต้องใช้ skill นะครับถึงจะติดสถานะนี้เนาะก็สามารถนำไปตีบอสได้นะครับ ก็ตีธรรมดาให้มันติดสถานะโดน damage เพิ่มได้นะครับผมสำหรับใครที่เอาไปลงกับเพื่อนเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็จะพยายามปรับปรุงคลิปของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ